สวัสดีครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่าน เจอกับลุงหม่องอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ว่า ดูผ่านไปแล้วนะครับในเซตกาแฟฝรั่ง ครับอ่าเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ ผ่านไปแล้วนะครับนี่ก็จะมาเป็นคลิปที่สามในเซตของกาแฟฝรั่ง ซึ่งในคลิปนี้ลุงหม่องก็จะมาเสนอ จะมาแนะนำ กาแฟ เมนูกาแฟที่ชื่อว่ามอคค่าเย็นนะครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมคำว่ามอคค่าเนี่ยความจริงแล้ว มันเป็นชื่อ อของท่าเรือ ของประเทศเยเมนนะครับ ในแถบ อาหรับโน่นนะครับเป็นชื่อท่าเรือของเขาชื่อว่าท่าเรือมอคค่านะครับ ที่ไปที่มาก็คือมีมีคนนะครับนำเอาเมล็ดกาแฟแล้วเอาพันเอาพันธุ์เนี่ยนะพันธุ์ของกาแฟเนี่ยครับไปปลูกใกล้ๆกับท่าเรือนั่นแหละที่ชื่อมอคค่าเนี่ยแหละครับ เป็นไร่กาแฟ แล้วพอได้ผลผลิตออกมากาแฟนี้ก็ ที่ได้นี้มีรสชาติคล้ายๆช็อกโกแลต นะครับมีสีมีรสชาติคล้ายๆช็อกโกแลต นะครับ เลยกลายเป็นที่นิยม อีก ชนิดกาแฟกลายเป็นกาแฟที่คนนิยมอีกชนิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่มีส่วนผสมอะไรของช็อกโกแลตทั้งนั้นนะครับมันมีเพียงแต่มีมีกลิ่นมีสีคล้ายๆช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็ได้ชื่อของท่าเรือนั่นแหละครับมาเป็นชื่อของกาแฟมอคค่านะครับท่าเรือมอคค่านั่นแหละกาแฟมอคค่ากาแฟที่มาส่งจากท่าเรือมอคค่านะครับแต่พอมาเป็นเมนูกาแฟ บ้านเรานะครับ หรือว่ากาแฟฝรั่งกลายเป็นว่า เป็นการเอากาแฟมาผสมกับผงช็อกโกแลตและตั้งชื่อเป็นว่า เมนูมอคค่า ครับ มอคค่าคาเฟ่มอคค่า coffee นะครับกาแฟมอคค่า อ่าเป็นการเอาผงกาแฟ มาผสมกับผงช็อกโกแลตให้มีรสกลมกล่อม ขึ้นนะครับเป็นการเจือจางสำหรับคอกาแฟที่ไม่นิยมกาแฟเข้มๆนะครับให้มีรสชาติที่กลมกล่อมขึ้นพอมาถึงบ้านเราก็มีการเพิ่มนมข้นหวาน เพิ่มครีมเทียมเพิ่มนมข้นจืดลงไปให้มันหวานมันเข้มข้นถูกปากกับคนไทยมากยิ่งขึ้น ครับ ซึ่งกรรมวิธีในการชง เมนูมอคค่าเย็นนั้น จะทำยังไง ครับ เดี๋ยวลุงหม่องจะทำให้ดูนะครับว่าจะมีส่วนผสมอะไรมั่ง ซึ่งมอคค่าเย็นนี้ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่เป็นที่ชื่นชอบนะครับ มันรสชาติกลมกล่อมไม่ขมกาแฟมาก มีมีรสชาติของผงโกโก้เข้าไปตัด รสชาติ ขมของกาแฟให้มีรสชาติกลมกล่อมขึ้นเหมาะสำหรับคนที่ว่าไม่ค่อยดื่มกาแฟเข้มๆนะครับดื่มกาแฟผสม นะครับไปดูกันเลยครับว่าจะมีวิธี ชงยังไงมีส่วนผสมอะไรมั่ง เช่นเดิมครับเพื่อนๆท่านผู้ชมอันดับแรกเราก็จะมาเตรียมแก้มชงกันครับ จากนั้นเราก็จะมาใส่ ผงกาแฟสำเร็จรูปนะครับ เนสกาแฟ ใส่ผงเนสกาแฟลงไปหนึ่งช้อน สองช้อนแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะครับสองช้อนครึ่งครับ ใส่ผงกาแฟลงไปสองช้อน ครึ่งนะครับ จากหลังจากที่เราใส่ผงกาแฟลงไปแล้ว อ่าเมนูมอคค่ามันจะต้องมีผสมโกโก้ด้วยนะครับ ใส่โกโก้ลงไปหนึ่งช้อนนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเทน้ำร้อนลงไป ครับ เทน้ำร้อนลงไปให้ได้อยู่ปริมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ หลังจากที่ใส่แล้วไล่ใส่ ผงกาแฟแล้วก็ผงโกโก้ลงไปแล้วแล้วเติมน้ำร้อนลงไปให้อยู่ที่ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาชงนะครับแล้วก็จะมาคน ส่วนผสมทั้งสองอย่างคือผงกาแฟแล้วก็ผงโกโก้ให้เข้ากัน ให้ละลายเข้ากันนะครับ หลังจากที่ ชง ผงกาแฟกับผงโกโก้ละลายแล้วเราก็จะมาเติมครีมเทียมนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่ครีมเทียมลงไปเพิ่มความมันนะครับ คนไทยปากคนไทยขาดความมันไม่ได้ครับจะต้องมีความหวานความมัน นะครับ อันนี้เมนูคนไทยหลังจากที่ใส่ผงโกโก้ครีมเทียมลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะแล้ว เราก็จะมาเติมนมข้นหวานนะครับใช้นมข้นหวานอยู่ที่ สี่สิบห้ามิลลิลิตร นะครับ ใส่นมข้นหวานลงไป สี่สิบห้ามิลลิลิตร ครับ หลังจากเติมนมข้นหวานลงไปแล้วเราก็จะมาเติมเติม นมข้นจืดนะครับอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร เติมลงไป ครับ มันก็จะได้เต็มแก้วพอดีแล้วครับนี่ ครับเราก็ค่อยคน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  ครับให้ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ครับ เมนูมอคค่าก็จะมีส่วนผสม ผงกาแฟสองช้อนครึ่ง ผงโกโก้หนึ่งช้อนนะครับ ครีมเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะ นมข้นหวาน สี่สิบห้ามิลลิลิตร นมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร นะครับใส่แล้วก็คนๆเข้าไปจากนั้นเราก็จะมาเตรียมแก้ว ครับ ใส่น้ำแข็งแล้วก็เทส่วนผสมทั้งหมด ลงไป ครับ จากนั้นเราก็มาเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้ว ครับ ท่านผู้ชมครับ กาแฟมอคค่าจะต้องมีโฟมนมนะครับ โปะเข้าไปข้างบนนี่ใส่ท็อปเข้าไปข้างบนนี่นะครับ เรื่องโฟมนมฟองนมลุงหม่องก็ทำไว้แล้วนะครับนี่ลุงหม่องปั๊มแล้วก็แช่เย็นไว้ เราก็จะมาเติมโฟมนมเข้าไปข้างบนนี่นะครับ ใส่เข้าไป ครับ เติมโฟมนมเข้าไปข้างบนนี่ ครับ มอคค่าจะต้องอ่าเมนูที่เติมโฟมนมก็จะมีมอคค่ากับคาปูชิโน่นะครับ หลังที่ใส่แล้วใส่โฟมนมเข้าไปข้างบนนี้แล้วเราก็จะมา เหยาะผงนี่แหละครับโกโก้ เพื่อความสวยงามข้างบนนี้นะครับใส่ให้ไปหน่อยนึง ใส่ผงโกโก้เหยาะผงโกโก้ลงไป เพื่อให้มันสวยงามดูกิ๊บเก๋นะครับ อ่า นี่นะครับสวยงามกิ๊บเก๋ จากนั้นเราก็จะมาปิดฝา เสียบหลอด เรียบร้อยครับมอคค่าสูตรลุงหม่องนะครับเป็นไงครับเพื่อนๆท่านผู้ชม เมนูมอคค่าเย็น ซึ่งลุงหม่องก็ได้แสดงวิธี ทำ และก็แสดงส่วนผสม ให้ดูไปแล้วนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ สำหรับเมนูกาแฟฝรั่ง สามเมนูผ่านไปแล้วนะครับ เอสเปรสโซ่ คาปูชิโน่และก็มาเมนูนี้มอคค่านะครับมอคค่าเย็นนะครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ ท่านเพื่อนๆท่านผู้ชมคงสงสัยนะครับว่ากาแฟพวกกาแฟฝรั่งนี้ทำไมลุงหม่องไม่ใส่น้ำตาลนะครับ เป็นเพราะว่า กาแฟฝรั่งจริงๆเขาไม่นิยมใส่น้ำตาลนะครับเขาจะให้ความหวานความมัน อ่าอยู่กับ นมข้นหวานและก็นมข้นจืด บางทีก็มีนมสดผสมเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคลิป ที่ผ่านมาที่เป็นกาแฟฝรั่งลุงหม่องจะไม่ใส่น้ำตาล ก็ให้ก็ขอให้เพื่อนๆท่านผู้ชมเข้าใจด้วยนะครับว่ากาแฟฝรั่งไม่นิยมใส่น้ำตาลนะครับจะเอาความหวานจากนมข้นหวานความมันจากนมข้นจืดหรือนมสดนะครับ อ่า เซตกาแฟฝรั่ง นะครับผ่านไปแล้วสามเซตแล้วนะสามเมนูแล้วนะ ในคลิปหน้า ลุงหม่องก็จะมาแนะนำมาสอน กาแฟฝรั่งอีกเมนูหนึ่ง นั่นก็คือ เมนู ลาเต้นะครับลาเต้เย็นเป็นกาแฟฝรั่งอีกเมนูหนึ่งนะครับ เป็นกาแฟนมนะครับลาเต้เป็นกาแฟนม ซึ่งจะมีกรรมวิธี การชง และมีส่วนผสมอะไรนั้น ก็ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมติดตามในคลิปหน้านะครับ ว่าเมนูกาแฟลาเต้เย็นนี่ จะทำยังไง นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็คงจะจบกันแค่นี้นะครับฝากติดตามคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ